สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำในรอบบ่ายนิดหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับทุกท่านตอนนี้ WeTrade ของเราเรามีโปรโมชั่นใหม่เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีกลุ่มไลน์ให้นักลงทุนได้เข้าฟรีแล้วนะครับ เป็นกลุ่ม Signal นะ ใครที่อยากจะใช้บริการกันแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่เป็นลูกค้าของทาง WeTrade เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะดึงเข้าห้อง VIP ให้เองครับผมสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสถานการณ์ในรอบบ่ายวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับโดยในส่วนของตัวยูโรกับ US ดอลลาร์นี้เนี่ยยังอยู่ใกล้ชิดติดกันอยู่สะท้อนให้เห็นว่าตลาดยังไม่ได้มีการเลือกหน้าอย่างชัดเจนครับนิวซีแลนด์ยังคงเป็นสกุลเงินที่แข็งค่าตลอดทั้งวันเลยนะครับแน่นอนว่าช่วยฉุดสกุลเงินออสเตรเลียเนี่ยจากก่อนหน้านี้ในช่วงเช้าที่เคยมีการปรับตัวติดลบเยอะๆเริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาครับตอนนี้นะครับนักทุนขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ประธานธนาคารกลางของสหภาพยุโรปคุณคริสตินลากาชกำลังทำการแถลงการอยู่นะครับซึ่งถือว่ามีความสำคัญพอสมควรแต่ถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วตรงนี้จะมีผลกระทบอะไรต่อตัวยูโรหรือเปล่าเบื้องต้นนะครับจากการที่อ่านคอมเมนต์ของคุณคริสตินลากาชแล้วเนี่ยยังไม่พบว่ามีประโยคไหนที่เกี่ยวข้องกับนโยบายการเงินทางด้านของสำนักข่าว Forex Life ก็แจ้งเหมือนกันครับว่าผมยังไม่เห็นนะว่าจะมีประเด็นอะไรที่สำคัญมากมายเท่าไหร่คือคุณคริสตินลากาชเนี่ยได้กล่าวไว้นะครับว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงแรกๆนี้เนี่ยยังค่อนข้างที่จะต้องเผชิญกับความเสี่ยงสืบเนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ได้กลายพันธุ์นะครับแล้วก็มีการพูดเพิ่มเติมว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะช่วยลดนะครับผมความเป็นไปได้ที่เราจะต้องไปเจอกับสถานการณ์ที่มันเลวร้ายก็ถือว่าเป็นการคอมเมนต์ที่ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อตัวกราฟเฉยๆครับทุกท่านไปดูกันต่อครับนักทุนในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบกันก่อนเลยนะครับ WTI ปัจจุบันก็ยังคงมีการขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับในแท่งปัจจุบันนี้ ราคาน้ำมันดิบ WTI สหรัฐอเมริกานะครับวิ่งอยู่ที่ 73.91 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับทุกท่านดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนะครับยังคงบวกอยู่ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ในระหว่างวันนะครับที่ระดับ 34,615 สะท้อนให้เราเห็นว่าตลาดยังไม่มีข่าวลบแต่อย่างใดดัชนี Dollar Index นะครับยังคงวนเวียนอยู่ในกรอบราคาเดิมเหมือนเมื่อเช้านี้เลยโดยแท่งเทียนปัจจุบันวิ่งอยู่ที่ระดับ 92.38 ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีมีการขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาแต่ที่ระดับ 1.4750% อย่างไรก็ตามครับยิวพันธบัตรรัฐบาลยังคงต่ำกว่าระดับแนวต้านจิตวิทยาที่ 1.5% ตรงนี้ยังไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับราคาทองคำเท่าไหร่ราคาทองคำกันบ้างนักลงทุนครับตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับในปัจจุบันราคาทองคำวิ่งอยู่ที่ 1,777 ครับทำให้นักทุนฝั่งหน้าบายเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งแต่นักทุนก็ต้องระมัดระวังนะเพราะถ้าหากถามหาข่าวสารที่เป็นแรงหนุนกับทองคำจริงๆเลยเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีสำนักข่าวไหนที่รายงานมาเลยครับและนี่ก็คือการอัปเดตสถานะตลาดประจำช่วงบ่ายวันนี้สวัสดีครับ